เออลองมานั่งคิดดู ผู้นำของแต่ละประเทศ ทั่วโลกเลยนะ โอ้โหนิสัย แต่ละคนไปคนละอย่างจริงอย่างว่านะมันต้องสองสามร้อยประเทศทั้งทั่วโลกนะ บางคนก็ ดุดันมาเข้ามาในดุอย่างเดียวเลย บางคนก็ใจดีถ้าทางมาใจดีบริหารประเทศ บางคนก็พูดเพราะพูดสวยงามไม่มีผลงานเลยทีนี้เอออย่างนั้นก็มี บางคนก็โอ้โห ปากนี้จ่อยๆพูดเก่งทำเก่งอะไรพอมาแล้วก็ไม่ทำอ่าโอ้โหแล้วดูเลยนะแต่ละประเทศนะเนาะ มันก็อย่างว่านะ ก็ทุกประเทศเขาก็ แล้วแต่เขาประเทศใครประเทศมันก็ เลือกกันเข้ามาเนาะเออนั่นนะแล้วมาที่น่ากลัวที่ที่สุดก็คือพูดเพราะพูดนิ่มให้ความหวัง แล้วก็ไม่ทำ บ่ายบ่ายเบี่ยงเบี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปเรื่อยอย่างเงี้ย <laughs> เออนั่นแหละมันเหมือนกันหมดเลยผมว่า ทุกประเทศนะ นิสัยไม่เหมือนกันหรอกอืม